สวัสดีนะครับ วันนี้บริษัท TAB Innovation จำกัดนะครับ จะนำทุกท่านเข้ามาดูในส่วนของสารลดความร้อนจากแสงแดดนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยสภาพของบ้านเราเนี่ยกำลังเจอสภาวะที่แดดร้อนจัดนะครับ อุณหภูมิตรงนี้ผมอยู่ที่ไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จะเป็นมะละกอที่เกษตรกรปลูกใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนอุณหภูมิสูง ขนาดนี้ก็จะส่งผลให้เรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ วันนี้เราก็เลยเอาตัวสารเรียกว่าลดความร้อนจากแสงแดดนะครับอัมเบรล่านะครับ เพื่อมาช่วยเกษตรกรนะครับ วันนี้เราจะฉีดในฉีดในมะละกอ ฉีดในพริกในมะเขือ แล้วก็มีทุเรียนด้วย นี่เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผสมนะครับ การละลายนะครับ อันนี้เราจะใช้ที่อัตรา ห้าสิบ กรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ขนาด หนึ่งกิโลก็คือผสมได้น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มผสมกันเลยครับ นะครับ อันนี้เราละลายในในถังผสมก่อนนะครับดูการละลายนะครับถือว่าการละลายดีมากนะครับ นี่ก็จะเทลงถังพ่นนะครับ อันนี้เป็นถังขนาด ยี่สิบ ลิตรเห็นนะการละลายดีมากนะครับ ไม่ไม่เหลือติดที่ก้นถังเลยนะครับ การฉีดอัมเบร่านะครับ สารกันแดดนะครับ ลดอุณหภูมิในใบพืชนะครับการฉีดนะหลังจากที่ฉีดไปนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ ติดอยู่ที่ใบพืช เพราะว่าอันนี้จะเป็นช่วยลดเรื่องของอุณหภูมิในใบพืช แล้วก็สะท้อนแสงนะครับโอเคครับ อันนี้เราจะฉีดมะละกอนะครับพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นมะละกอต้นใหญ่แล้วนะครับ ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เรื่องของแสงแดดนะครับ นี่เราก็เลยเอาตัวอัมเบรล่านะครับ ช่วยลดอุณหภูมิที่ใบพืชนะครับ ป้องกันแสงแดดนะครับ ซึ่งคราบสีขาวที่ติดที่ใบเนี่ยไม่ได้ส่งผลกับเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะครับ ไม่ไม่มีผลกระทบต่อการสังเคราะห์แสงนะครับ นี่นะฮะหลังจากที่เราฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะเห็นใบเป็นลักษณะสีขาวนะครับ ซึ่งนี้นะฮะสีขาวเนี่ย ซึ่งสีขาวในที่นี้ก็คือช่วยสะท้อนแสงออกมานะครับ ลดอุณหภูมิที่ใบพืช แล้วก็เวลาเรามองไปที่ต้นไม้เนี่ยก็จะเหมือนแสงสะท้อนเลยนะครับ ออกสีขาวนะครับนี่นะฮะก็จะเป็นเหมือนกันทุกต้นนะฮะเปรียบเทียบกันที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ซึ่งอันนี้เราเว้นไว้สำหรับการเปรียบเทียบนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราใช้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปนะครับว่าหลังจากที่เราฉีดสารช่วยลดอุณหภูมิที่ที่ใบพืชไปแล้วนะครับ จะทำให้การเจริญเติบโตนะครับ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็อากาศที่ร้อนนะครับ การเจริญเติบโตหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ